รม แล้วก็อิทธิพลเปรมก็ตั้งแต่บัดเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะจนบัดนี้เนี่ยนั่นมันคือปี สองสามนะที่พลเอกเปรมขึ้นไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยทั้งทั้งที่ยังคง ตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารบกอยู่นะฮะ ครับครับมีคำถามอะไรอีกฮะ
ก็คงไม่มีนะครับ ก็เพียงแต่บอกคิดว่าครับ คงจะเป็น แนวเดียวกันนะครับนะฮะ ก็คือพลเอกสงัดชลอ
เนื้อเดียวกันเลยเนื้อเดียวกันเลยครับคือที่ผม
ครับพลเอกสงัดชลออยู่เนี่ย หลังจากเกษียณแล้วอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ผมว่าประยุทธ์อาจจะอยู่ไม่ถึงเท่ากับพลเอกพลเรือเอกสงัดชลออยู่ก็ได้นะครับ
พลเอกสงัดชลออยู่เนี่ยมีเกียรตินะ
ครับ
มีเกียรตินะทุกวันนี้เนี่ย ในกองทัพเรือเนี่ยนะฮะ ยังต้องเป่าแตรทำความเคารพเนี่ยแล้วนึกถึงวันที่พลเอกสงัดชลออยู่ตายนะ
ครับ
วันที่เสียชีวิต แล้วก็ยังร่วมทำบุญทุกปีเนี่ยไม่หยุดนะ นะครับ ท่านเสียชีวิตมาโอ้โหนี่จะ สี่สิบกว่าปีแล้วไอ้ไอ้ไอ้บนความเป็นจริงเนี่ยเป็น สมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่งนี้ผู้บัญชาการทหารเรือและควบผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยนะ นะฮะแล้วก็เป็น เป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนเดียวเนี่ยที่ในกองทัพเรือเนี่ยระลึกถึงเนี่ยอย่างเหนียวแน่น ถึงการถึงขั้นที่เรามีการช่วยกันเนี่ยนะ จะจัดตั้งมูลนิธิสงัดชลออยู่นะ อ่ามีเงินทุนเนี่ยการศึกษาช่วยเหลืออะไรต่ออะไรนั่นยังมีคุณูปการเนี่ยใช่ไหมต่อประเทศชาติ
ครับ
ผมว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันจะมีแผ่นดินอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะยังน่าสงสัยอยู่นะ นะครับ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรคุณวุฒิไซสรุปสั้นๆอย่างนี้นะ ไม่ว่ามันจะสกปรกยังไงไม่ว่ามันจะใช้กระทรวงการต่างประเทศผมผมจะไม่ ผมจะไม่ไปวอลแวร์หรือจะไม่ไปโกรธ แค้นหรือชิงชังเนี่ยนะข้าราชการและ แม้กระทั่ง พี่น้องที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เข้าไปร่วมกระบวนการทำลายความสามัคคีเนี่ยนะครับ ไม่เป็นไรคุณทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะ มันก็ทำให้ผมเนี่ย ต้องขยันขึ้น ต้องออกมาพูดคุยต้องออกมาเนี่ยนะฮะ พบปะกับพี่น้องอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเพื่อให้รู้เท่าทันนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับคุณวุฒิชัย
ครับ ก็เราก็คงกลับมาพบกับ กันใหม่นะครับคุณอาคม นะฮะในเวลาสั้นๆของอาจจะทุกวันหรืออะไรทำนองนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเซตเวลากันครับนะฮะ อาจจะครั้งละ
อย่างอย่างนั้น คุณวุฒิ
ครึ่งชั่วโมง
คุณวุฒิชัย เอาช่วงสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะทางเมืองไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
พอได้ถ้าเผื่อผมว่างผมจะรีบ รีบ แจ้งให้คุณวุฒิไซทราบล่วงหน้าแล้วกัน
ครับ
นะวันนี้เราต้องติดตามข่าวครับติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามนะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่า บทบาทเนี่ย ของประชาธิปัตย์ที่จะเปลี่ยนส่วนหัวเนี่ย ผมว่าน่าที่จะเอามา พูดมามาวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยนะฮะ นิดหน่อย สำหรับข่าวต่อไปนะสุรินทร์พิศสุวรรณ
ครับ
เนี่ยไอ้พวกตอแหลพวกจังจันไรทั้งหลายเนี่ยถึงจะมาอยู่ร่วมพรรคประชาธิปัตย์นะครับต้องพูดถึงหน่อย
ครับ
โอเคคุณวุฒิชัยคงจะสมควรแก่เวลานะฮะ
ครับก็เรื่องของไอ้สุรินทร์พิศสุวรรณ เราติดค้างไว้ครับแล้วเรามาคุยกันใน อ่าครั้งหน้านะครับ ดีนะครับ
ครับดีฮะ
ครับสำหรับวันนี้คือครับ
ดังนั้นก็ สวัสดีพี่น้องประชาชนและแฟนๆเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ด้วยความเคารพรักนะครับ
ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงต้อง ลาจากกันเพียงเท่านี้ครับ แล้วเรากลับมาพบกับรายการชกหมัดตรงภาคพิเศษกันใหม่ในค่ำคืนต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ พี่น้องคนฟังทั่วโลกเลยนะครับทั้งไทยในประเทศไทยและยังต่างประเทศด้วยครับก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ